เสียงเชียร์แน่นครับยกที่แล้ว โดยเฉพาะแฟนกีฬาที่เป็นสุภาพสตรีครับก็ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจ ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัด นะฮะวินัยวีระผู้ชงบริษัทพันธคำพัฒนาจำกัดมาดูครับเสียงเชียร์เชียร์ให้น็อกนะครับ นักมวยนะอาจจะไม่น็อกครับคนเชียร์อาจโดนน็อกได้ครับ
เรียกว่าท่านผู้ชมที่อยู่ชมการถ่ายทอดสดๆนะครับที่บริเวณหมู่บ้านเอื้ออาทรเขตบึงกุ่มแห่งนี้แหละครับมากันมืดฟ้ามัวดินเลยครับแล้วก็เชียร์กันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว
ก็ เรียกว่าถือว่าเป็นแฟนกีฬาตัวยงนะครับ ก็ดีครับหันมาสนใจกีฬานะครับโดยเฉพาะกีฬามวยสากลนั้นสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเป็นอย่างมาก ผ่านไปแล้วสี่ยกนะครับ เสียงตะโกนจากข้างหลังว่าจัดหนักๆหน่อย จัดหนักๆหน่อยลูก น่ารักมากนะครับแฟนมวยที่นี่
เรียกว่าก็ ชกแบบละเอียดแหละครับวันเฮงเนื่องจากว่าคู่ชกนะครับซอฟฟานลอมบอกก็เป็น ดูจากรูปร่างแล้วเขาก็จะใหญ่กว่าเราสักนิดนึงแหละครับก็เรียกว่าต้องสั่งนักมวย ที่มีความน้ำอดน้ำทนดีอย่างเงี้ยครับมาชกกับวันเฮงเพื่อจะได้ให้เกมการชกนี่
เนี่ย ให้ครับ
ดำเนินต่อไปหลายๆยกแหละครับ เห็นกองเชียร์สาวชุดแดงแล้วเชียร์สนุกจริงๆครับ
ก็ นี่แหละครับจัดหนักหน่อยน็อกน็อกเร็วๆหน่อยครับน็อกเร็วก็ได้ สามพัน นะครับจากกาแฟพลอยใส โดยคุณเพียงศักดิ์คำพีรันให้ทุกคู่ครับท่านน็อกกันได้ ปลายยกแล้วนะครับ โอ้โหขวาเข้ากรามซ้ายครับ มีต่อครับด้วยฮุกซ้าย
วันเฮงยังใจเย็นอยู่แล้วครับ ช่วงปลายยกปลายยกที่ห้า
หมุน หมุนทำเอา ยกที่ผ่านมาคือยกห้าแล้วครับ ก็ดูเหมือนว่าวันเฮงนั้นควบคุมการชกทุกอย่างไว้ได้หมดแล้วนะครับ เหลือลุ้นอย่างเดียวว่าน็อกหรือไม่น็อกเท่านั้นนะครับ ยกสุดท้ายครับยกหก แฟนก็ยังส่งเสียงเชียร์ให้น็อกอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณวิชาญ นินชัยนันท์ พลตำรวจตรีชาญ มิตรรังสี ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
ชกเอาใจแฟนแหละครับวันเฮง ซึ่งที่ผ่านมานะครับก็ไม่บู๊ดุดันเหมือนปกตินะครับเนื่องจากว่ามีโปรแกรมสำคัญรออยู่ก็เกรงจะเกิดอุบัติเหตุจากศีรษะชนกันแหละครับแต่ว่าตอนนี้วันเฮงไม่สนแล้วครับชกตามแรงเชียร์เลยทีเดียว
ก็ น็อกได้ก็ต้องน็อกนะครับเอาละครับยกนี้ จังหวะก้มของลอมบ็อกนะครับ ทำให้ เรา เหมือนกับกดนะครับแต่จริงๆไม่ใช่กดเพราะว่าลอมบ็อกก้มต่ำ อยากน็อกเหมือนกันนะครับวันเฮง ดูครับลำบอกเข้ามากอดอย่างนี้ก็ลำบากแล้วครับออกหมัดยาก
จุดประสงค์ต่างกันครับของวันเฮงตอนนี้ตั้งใจจะเอาให้น็อกแต่ว่าคู่อุ่นเครื่องตอนนี้ประคองตัวแล้วครับ
ลูกนี้ครับ จะยื้อเวลานะครับลูกยื้อเวลา การเตือนนะครับเตือนทาง ซอฟานลอมบอก มวยจากอินโดนีเซีย แข็งแกร่งนะครับ ถ้าทรหดใช้ได้เลยครับ เอาครับ เนี่ยครับ
เรียกว่า
นอกยากครับนอกยาก
เขาก็ไม่อยากจะเสียสถิติแล้วครับ จังหวะเพลี่ยงพล้ำก็ผวาเข้ากอดอย่างเร็วเลยทีเดียวทำให้วันเฮงชกไม่ถนัดเท่าที่ควรแล้วครับ โอ้โห ช่วงปลายยกแล้วครับ
ก็ ตั้งใจสุดๆแล้วนะครับเพื่อจะน็อก พาครับ นัดอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของวันเฮงไก่ย่างห้าดาวยิมกับซอฟานลอมบอกนักชกจากอินโด ที่เป็นการต่อยอุ่นเครื่องครั้งสุดท้ายและหลังจากนี้หกสิบสามวันครับ วันเฮงจะเก็บตัวซ้อมอย่างหนักเพื่อเจอกับเบอร์หนึ่งผู้ชนะเป็นแชมป์ของ ดับเบิลยู บี ซี ก็ถือว่า ลูกหนักพร้อมแล้วนะครับ สำหรับวันเฮง ยังมีเวลาที่จะทำให้แข็งแรงแข็งแกร่งสุดๆอีกหกสิบวันพักสักครู่ครับ
ยิงเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับในโอกาสนี้ก็รับจาก ซี พี ก่อนนะครับ ซี พี นะครับน้องบอลครับ วันเฮงจะชิงแชมป์โลกในวันที่สามกันยานะครับในรุ่นสตรอเวท รับจาก ซี พี แล้วก็ส่งไปเลยจับเข้าเลยครับ ติดตามด้วยทวิสเวเจนคุณรงว่างประเสริฐ